เก็บใจไว้ในลิ้นชัก คงมีเจอแล้วรักแท้ เบื่อกับความปลวนแปร มันไม่แคร์และไม่หวัง มันเหมือนคนชินชา ไม่มองไม่ฟัง และแล้วก็มีเธอเดินเข้ามา เข้ามาคนในลิ้นชัก ที่ปิดตายเพราะรักเรา ให้อภัยใจเบาๆมาแบ่งเบาที่ฉันลา มาสนใจใยดี คนที่ไม่มีค่า ให้รู้ว่าตัวเองยังสำคัญ เก่งมาจากไหน ก็แพ้หัวใจอย่างเธอ เมื่อไรที่เพลอ ยังนึกว่าเธออยู่ในฝัน ยังมีอีกหรือ รักแท้ที่เคยสอหามานาน วันนี้เป็นไงเป็นกันจะรักเธอ หลานมา ยังไงคะ Good morning ไหนมานี่สิลูกมา โอ้ยังไม่ได้หวีผมเลยใช่ไหมคะน้องเนยยังไม่ได้หวีผมเลยยังไม่ได้อาบน้ำเลยใช่ไหมคะเออมาดูนะแอมร้องเพลง พ่อจ๋าไปทำงานเนาะเดี๋ยวแม่จ๋า
ถ่ายรูปเฉยๆ
ถ่ายรูปสวยๆอ่ะเดี๋ยวถ่ายรูปสวยๆกันนะคะ อ่ะเดี๋ยวก่อนที่จะถ่ายรูปนะคะขอแขวมขออาจารย์แอมพูดนิดนึงนะคะ ก็ เด็กๆคืออนาคตของชาติอาจจะใช้ได้กับสมัยก่อนแต่เดี๋ยวนี้ไม่ใช่แค่เด็กๆเท่านั้นนะคะคืออนาคตของชาติทุกๆคนคืออนาคต ของชาติได้หมดเลยนะคะเพราะว่าตอนนี้เราเข้าสู่ยุคผู้สูงวัยแล้วผู้สูงวัยทุกๆท่านนะคะก็สามารถทำความดีทำประโยชน์ให้กับ สังคมและก็คนรุ่นหลังได้มากมายจากความรู้และประสบการณ์ของท่านนะคะก็ แอมก็เป็นคนหนึ่งค่ะที่จะไม่หยุดการเรียนรู้และก็การพัฒนาตัวเองนะคะแล้วก็จะเป็นคนที่ดีขึ้นในทุกๆวันอาจจะไม่ได้ทำแบบทุกสิ่งทุกอย่างแบบ perfect ดี perfect ในอุดมคติของใครแล้วก็อาจจะไม่ได้ดั่งใจใครแต่นี่ก็คือตัวตนที่แอมเป็น อาจารย์ Amp วาไรตี้เดี๋ยวถ่ายรูปกับหลานก่อนแล้วเดี๋ยวจะมาโชว์ให้ดูนะคะ รักทุกคนค่ะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ